คุณยายสปีดตำนานเรื่องผีของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เรื่องของยายสปีดนะครับเป็นเรื่องของคุณยายคนหนึ่งที่ถูกรถชนเสียชีวิตในถนนเส้นหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ตำนานเนี่ยว่าไว้ว่าคุณยายคนนี้เนี่ยออกมาเดินตอนกลางคืนไปวัด ออกมาเดินไปวัดตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ถูกเด็กแว้น นะครับที่ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะแล้วแต่ตำนานที่เขาเล่ากันไปนะครับชนเสียชีวิตทำให้คุณยายเนี่ยมีความโกรธแค้นกับ รถที่ขับไวทำให้ดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยก็ยังสถิตอยู่ ที่ถนนเส้นนี้ และก็วันดีคืนดีนะครับถ้าเกิดว่ามีรถที่ขับเร็วไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถยนต์นะครับขับเร็วในถนนเส้นนี้ก็จะพบกับดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยวิ่งไล่ตามรถด้วยความเร็วสูงมากซึ่งว่ากันว่าถ้าเกิดว่าคุณยายเนี่ยตามรถคันไหนทันรถคันนั้นก็จะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ ทีนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โด่งดังพอสมควรนะครับแต่ใครจะคิดว่า คนที่แต่งเรื่องคุณยายสปีดเนี่ย คือผมนี่แหละ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนนะครับช่วงที่ผมอยู่ประถมเนี่ยผมก็ได้เรียนชั้นประถมที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็มีกิจกรรมยอดฮิตของเด็กประถมก็คือจับกลุ่มกันเล่าเรื่องผีนะครับทีนี้ เมื่อเล่ากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย พอถึงตาผมก็บางครั้งเนี่ยผมก็เริ่มหมดมุกก็คือ ไม่มีเรื่องผีจะเล่าแล้วผมก็เลย แต่งเรื่องขึ้นมาเองโดยแต่งเรื่องยายสปีดนี่แหละแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าผมแต่งขึ้นมาเองก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเอามาจากหนังสือการ์ตูนครับเรื่องนี้ นูเบมือสูรล่าปีศาจนะครับเป็นการ์ตูนยอดฮิตของเด็กยุค 90 แน่นอนนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วคือผมเนี่ยจะซื้อหนังสือการ์ตูนเยอะมากเลยนะฮะทำให้ผมเนี่ย ได้รู้หลายๆเรื่องนะครับซึ่งนูเบมือสูรล่าปีศาจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของครูที่มีพลังอสูรมีพลังวิญญาณนะครับที่ทำการออกมาปราบผีช่วยเหลือนักเรียน หนังสือเล่มนี้นะครับก็ตีพิมพ์ครั้งแรก ครั้งที่1เนี่ยก็คือเดือนตุลาคมพ.ศ. 2540 นะครับ ตุลาคม 2540 ซึ่งเรื่องของคุณยายสปีดเนี่ยจะอยู่ใน ตอนที่ 157 นะครับในชื่อว่าคุณยายเครื่องเจ็ต ซึ่งเนื้อเรื่องก็เหมือนกับที่ผมได้เล่าไปก็คือเป็นเรื่องของคุณยายคนหนึ่งที่ถูกรถชนประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตนะครับทำให้ดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยโกรธแค้นกับรถที่ขับเร็วทำให้คุณยายเนี่ยวิ่งตามรถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงซึ่งถ้าเกิดตามทันก็จะทำให้รถคันนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่จริงๆเนี่ย เรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องตำนานเมืองของญี่ปุ่นที่มีความโด่งดังมากๆเหมือนกับเรื่องฮานาโกะผีในห้องน้ำ ถ้าเกิดเทียบกับไทยเนี่ยยายสปีดหรือยายเครื่องเจ็ตเนี่ยก็จะเทียบได้กับ แม่นาคพระโขนงก็คือเป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่รู้จักเรื่องนี้ มันดังขนาดไหนมันดังขนาดที่ เอามาทำเป็นหนังสือการ์ตูนอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยมันจะคงจะมีเรื่องนิยายเรื่องเล่าของญี่ปุ่นเนี่ยต่อมาแล้วใครที่อ่านการ์ตูนอ่านหนังสือหรือติดตามญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะพอรู้เรื่องนี้อยู่ และคงจะเอะใจว่าทำไมตำนานเมืองของญี่ปุ่น มันถึงกลายเป็นเรื่องผีประจำจังหวัดสงขลาได้ ก็เพราะผมนี่แหละ เอามาเล่าต่อและ ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว และไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อประมาณ2 3 4 ปีที่แล้วเนี่ยผมเห็น Facebook ของพี่คนหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่าเขาก็เป็นคนแต่งยายสปีดเหมือนกันที่เขาแต่งยายสปีดเนี่ยแล้วก็เอามา วางไว้ในเอาคุณยายเนี่ยมา ตั้งไว้ในถนนสายเก่าหาดใหญ่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเรื่องนี้มันดังมากมันดังขนาดที่ทำเป็นหนังสือการ์ตูนเพราะฉะนั้นเรื่องตำนานของยายสปีดเนี่ยมันก็ เล่ากันในวงกว้างครับเหมือนแม่นาคพระโขนงเหมือนอะไรพวกนี้มันดังขนาดทำเป็นหนังทำเป็นซีรีส์ทำเป็นนิยายทำเป็นหนังสือการ์ตูนให้เด็กยุค 90 อ่านกัน ไม่แปลกครับถ้าเกิดจะมีคนโมเมแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา เหมือนกัน และ ในจังหวัดสงขลาถ้าเกิดว่าคุณแต่งเรื่องผีมาสักหนึ่งเรื่องและต้องการที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปผูกกับ location ที่เป็นถนนยาวๆเส้นยาวๆเปลี่ยวๆ ถนนสายเก่า อำเภอหาดใหญ่จะเป็นตัวแรกๆที่ผุดขึ้นมาเสมอเพราะว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยเมื่อ 20 ปีก่อน ไม่สิทุกวันนี้ก็ยังคงเปลี่ยวอยู่ก็ยังเป็นเส้นทางที่ เป็นเส้นทางยาวนะครับที่มีวัดมีบ้านเรือนแล้วก็ค่อนข้างที่จะมืดก็คือมีไฟทางแต่ว่าไฟทางเนี่ยจะยังไม่เพียงพอนะครับทำให้ถนนเนี่ยมันยังมืดอยู่นะครับทีนี้เมื่อมีคนแต่งเรื่องผีที่เกี่ยวกับ เส้นทางที่มันเปลี่ยวๆยาวๆถนนเส้นนี้ก็จะเป็นตัวแรกๆที่ทุกคนจะเอาเรื่องนี้ไปวางไว้นะครับที่ผมมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า คือตอนที่ผมไปเรียนต่อไปทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยก็มีเพื่อนถามขึ้นมาว่าผมเนี่ยอยู่จังหวัดไหนเป็นคนจังหวัดไหนผมบอกอยู่สงขลาพอบอกสู่สงขลาปุ๊บเขาถามมาเลยเฮ้ยมียาสปีดใช่ไหมที่มันมียาสปีดหรือเปล่าผมก็แบบเฮ้ย เรื่องที่กูแต่งขึ้นเมื่อ20 กว่าปีก่อนเนี่ยมันโด่งดังมาถึงกรุงเทพเลยเหรอวะผมก็เลยไปเปิด Google ดูนะครับปรากฏว่า เมื่อพิมพ์ยายสปีดสงขลาขึ้นมาใน Google มีเพียบเลยครับ คือมันเป็นเรื่องที่ผมเล่าขึ้นในสมัยประถมนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เล่าแล้วเขาคนเขาเอาไปเล่าต่อกันแล้วก็มีครูฝึกสอนก็คือเป็นนักศึกษาที่เรียนเอกครูมาฝึกษา มาฝึกสอนก็มาฟังด้วยเขาคงจะเอาไปเล่าต่อในวงกว้างกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย โด่งดังไปทั่วแล้วอาจจะเป็นที่ผมแต่งด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่พี่คนนั้นที่ผมเห็นใน Facebook ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนแต่งอีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยกันกระจายออกไปนะครับกลายเป็นว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องผีระดับ ประเทศเหรอโด่งดังพอสมควรไปเลยซึ่งจะบอกใครได้ว่าผมจะบอกใครได้บ้างว่า กูนี่แหละคือพ่อของยายสปีด โอเคแต่ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วเรื่องผีที่ผมแต่งไว้ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะครับคือผมจริงๆแล้วเนี่ยผมทำวีรกรรมไว้อีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับในจังหวัดสงขลาซึ่งผมไม่ขอบอกนะครับว่าที่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบต่อความศรัทธาของใครหลายๆคนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมพูดได้คำเดียวว่ามันกู่ไม่กลับไปแล้ว ตอนเด็กๆผมจำไม่ได้ว่าตอนไหนตอนนั้นน่าจะประมาณ 5-6 ขวบอะครับคือจำไม่ได้แน่จำไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยครอบครัวผมคุณย่าผมเนี่ยกับคุณปู่เขาพาไปเที่ยว ทีนี้ ผมก็วิ่งวิ่งเล่นอยู่ปรากฏว่าตอนนี้มันมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีบ้านเรือนของคนนะฮะก็อยู่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับแล้วบังเอิญว่ามันมีผ้าขาวม้าที่ชาวบ้านเขาตากไว้หรือว่าทิ้งหรืออะไรแล้วแต่มันปลิวมาตก ผมก็หยิบผ้าผืนนี้มาผูกกับต้นไม้เล่นๆผูกขำๆอ่ะเด็กอ่ะก็ผูกไว้เล่นๆผ่านไป เดือนหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสที่กลับมาสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่ง ผ้าขาวม้าผืนนั้นมันแยกร่างได้ครับมันเป็น2เส้น และ3เส้น4เส้น5เส้น6เส้นตอนนี้เต็มเลยฮะมีสีขาวมีสีเหลืองมีสีเขียวมีสีแดงมีขวดน้ำแดงวางลงมีตำนานเมืองว่า เมื่อสมัยสงที่ผมจำไม่ได้นะเขาบอกว่าเคยถามคนแถวนั้นแล้วเขาเล่าให้ฟังว่า มีนางไม้ประจำสถิตอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้เมื่อสมัยสงครามโลกเนี่ยญี่ปุ่นยิงปืนใหญ่มานางไม้ที่สถิตอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ช่วยปัดกระสุนปืนใหญ่ตกอ่าวไทย ทำให้เมืองสงขลารอดพ้น เป็นเรื่องเป็นราว ใหญ่โต อีกแล้ว ใครจะไปรู้ว่ามันเรื่องจากที่เด็กซนคนหนึ่งอะฮะเอาผ้าขาวม้าที่มันปลิวแถวนั้นไปผูกต้นไม้ต้นหนึ่งปึ้งทุกวันนี้นี่ มีขวดน้ำแดงไม่รู้ผมไม่ได้ไปนานแล้วนะไม่รู้ว่าจะมีไปถึงขั้นไหนแต่ว่าคือที่มันผ่านแต่เรื่องนี้จะไม่ดังเท่าคุณยายสปีดคุณยายสปีดนี่ถ้าเพื่อนๆสนใจตำนานเรื่องนี้นะครับลองเปิด Google ดูพิมพ์ว่าคุณยายสปีดอำเภอเมืองหาดใหญ่ ไม่ใช่สิ พิมพ์ว่าคุณยายสปีดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณก็จะเจอตำนานเรื่องนี้นะครับซึ่ง ถ้าใครที่เป็นแฟนการ์ตูนนูเบมือสูงราชพิทักษ์เหมือนกันคุณก็คงจะรู้แล้วว่ามันมาจากเรื่องเนี้ย หรือใครที่ตามตำนานญี่ปุ่นก็คงจะรู้แล้วว่าเรื่องนี้มัน <laughs> เป็นเรื่องของประเทศญี่ปุ่น นะครับซึ่งนี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับของตำนานคุณยายสปีดจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าจาก ปากของพ่อยายสปีดเองนะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมไม่ขัดศรัทธาของไม่ขัดความเชื่อของแต่ละคนละกันสำหรับคนที่เชื่อว่ายายสปีดมีจริงคนที่มโน ว่าเคยเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ละกันนะครับ กรุณา วิเคราะห์ทุกอย่างอย่างมีวิจารณญาณแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปขัดต่อความเชื่อความศรัทธาของใครยังไงนะครับผมก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะ ทำให้ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปขัดความเชื่อของท่านแต่อย่างใดนะผมแค่มาเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กเนี่ยมันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ